ไปครั้งนี้ใครจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนก็แล้วแต่
ครับผม เฮ้ยนายเป็นฉลามมาล่ะเราจะเป็นฉลามกัน
เฮ้ย แบ็ค อะไรอ่ะ
รอบนี้เราจะมาอยู่กันในด่านของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ด่านนี้น่ากลัวค่ะ
black hole black hole
แรงดึงดูด Black Hole นี่คือ
ใช่แล้ว
Black Hole Lab นะฮะ ซึ่ง Black Hole Lab เนี่ยก็จะมีการดึงดูด มีมีแรงดึงดูดแบบนี้ด้วย
อุ้ยมันมีตัวละครเยอะเหมือนกันนะนี่
เฮ้ย ฉันอยากเป็นหมีอ่ะ
เฮ้ยนายเป็นหมีอ่ะ
ถ้าเป็นงัวได้ด้วย
หมีน่ารัก
หนูเป็นปางเป็ด
เออป่วยไก่
เอาละครับ แล้วตอนนี้เราได้มีการเปลี่ยนทีมกันเล็กน้อย ในโหมดของการใส่นัว ทีมของแป้งจะมีแป้ง จุ๊บแจงไม่มี
ฮะ
<laughs> ทีมของแป้งจะมีแป้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่กิตและน้องปางนะคะ ส่วนทีมของฝั่งพี่ไม้จะมีจุ๊บแจง พี่ไม้และพี่ชะโม เอาล่ะ เริ่มการเกาตูดกันได้เลย
ยาฮู
ว้า
อ้า
เฮ้ย
ว เฮ้ยทุกคนหาอะไรจับไว้
No
หาอะไรจับไว้ นี่คือด่าน Black Hole ที่พวกเราจะต้องมาใส่นัวกัน
โอ้
ถ้าเกิดว่าเราทำให้ศัตรูฝ่ายตรงข้ามนั้นสลบไปได้แล้วโยนลงไปใน Black Hole มันอาจจะแพ้
เอ้า แม่งต่อยพี่ทำไม
ขอโทษพี่บุ๊กพี่จิ๊ด
อุ้ย
มาแล้วไอโม
เอาพี่แจงทำร้ายหนูทำไมหนูยังไม่เคยทำอะไรพี่เลย
ลาก่อนไอ้ เฮ้ย
อ่า
ช่วยด้วยอ้าวอลลัส กลายเป็นวอลลัสนั้น
นี่แหละ
ไอ้
โอ๊ย
นาย
ฉันเป็นตัววอลลัส
ไม่
เข้าไป
ได้
ไม่
โอ้โหตายเลย
ฮิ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 
ไม่ไป
ตายเลย ฝากด้วยนะครับ
แกแหละไป
และเมื่อเราตายมันแล้วเราสามารถแกล้งเพื่อนได้นะคะ ตอนนี้แบ็คโฮได้ดึงดูดพวกเขา
เฮ้ยเฮ้ย
แกไปฉันไปแค่นั้นแหละ
เรามาดูภาพความประทับใจ
เฮ้ย
โอ้ พี่ไม้เกาะที่กล่องอยู่นะคะและตอนนี้พี่โม
เฮ้ยใครไปอ่ะ
โอ๊ย
พี่โมเกาะและมีใครตายหนึ่งคน
ปางตาย
เฮ้ย
เริ่มมีของวิเศษออกมาแล้ว ตอนนี้พี่ไม้ได้ถือระเบิดนะคะ โยนไปฝั่งนู้นแต่ไม่โดนใครและมีไม้เบสบอลหล่นลงมาด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้คนที่ยังหลงเหลืออยู่ทางฝั่งสีแดงคือพี่กิตอีวา และพี่โมกับพี่ไม้ทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับระเบิดตกลงมาอีกครั้งหนึ่งเราจะช่วยพวกเขาได้ยังไง
พี่ไม้ระวัง
เราสามารถปา
แล้วเพื่อนแล้ว เพื่อนเราไปไหน
ปาของใส่เขาได้
ตายหมด
นี่แน่อี เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พี่กิต
เฮ้ย
เฮ้ย
จับไว้พี่กิต
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ผี
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า
นี่แบบใส่ปลาลงไปให้พวกเขา พวกเราโยนปลา
เฮ้ย
ปลาปลาไปเอาปลาไป
เออเอาปลาไป
ว้าว
อ้าว
เออพี่กิตโดน
เย
ทำไม
ผลัก
สวัสด้ี
แล้วเหลือพี่ไม้คนสุดท้ายเพราะแบ็คโฮดูดพี่กิตตกลงไป
อูดอูด
ใช่
ไม่ยุติธรรม
ไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ยปังปัง
ตอนนี้เราต้องหาของแรงหน่อยดีกว่า
เอ้า เดี๋ยว
พี่ไม้ตายซะ
นะ ของที่แรงที่สุดนั่นก็คือปืนโอ๊ย
โอ้แย่ว่ะ
ไอ้จอ แกทำอะไรของแกน่ะเอ้ยหยุดเดี๋ยว
เอ๊
เอาแล้วตายคู่เฉยเลย
เอ้า
ไอ้จอเป็นบ้าเหรอ
ไอ้รีบยังล่ะ
ชาโม่เหลือนายคนเดียว
ลากลงมาตายคู่ ไม่เป็นไรครับ เรายังมีพี่ชาโม่ แล้วก็พี่กิตแล้วก็น้องปรางอยู่นะฮะโอ้โหพวกเขา พวกเขาเอ้ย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 โอ้ยปางเกือบตกลงไปในหลุมแบ็คโฮ
เฮ้ย
ปางสู้ๆจัดการพี่ชาโม่ให้ได้ทีมฝั่งสีแดงของเราเหลือสองคนยังไงเราก็ชนะ ฉันจะช่วยนายเองโดยการปลาปลาลงไป ปลาปลาลงไป
โอ้โห
ปึ๊บ
มันปลาทั้งกล้วยทั้งปลาแล้วก็ระเบิด
เฮ้ยช่ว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 ยอุ้ย
อืม อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หยิบเลยพี่กิตนั่นแหละ
พี่โมสู้ๆพี่โมสู้ๆ
เอ้ยหยิบหยิบ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นกมันดิ้นนกมันดิ้นนกมันดิ้น
เฮ้ย นี่เลยเอาปลาไปกินไอ้นก
โอ้ เอา
เฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังพี่โมระวังเกาะไว้พี่โมเกาะไว้
มงมงลงไปมงลงไป มงลงไปเออพี่กิตพี่กิตไปเออ
เอา
เฮ้ยหนูก่อนแล้ว
ไม่เป็นไร
และแล้วพี่กิตก็เป็นฝ่ายชนะครับผ
เอาเลย
เฮ้ยถือว่า
ม
ต่อให้ต่อให้
เพิ่งเสมอ
ป่านนี้ฉันไม่แพ้แน่ ฉันต้องถือของใหญ่ก่อน
ไป วัดใจเหรอ
อะไรอ๋อ มันเกินไปแล้วไอ้จุ๊บแจงมันเกินไปแล้ว
โอ๊ยพี่โม
เฮ้ยเอาเอาพี่มา
เอ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลยไอ้
เด็กเด็ก
ต่อไว้ต่อไว้
ชาโม่ไอ้ชาโม่คุง
เฮ้ย
ไอ้ฝั่งสีน้ำเงินมันขี้โกงมากเลยครับ
ไปเลย
อะไรอะไร
ฝั่งสีน้ำเงินมันโคตรขี้โกงเลยครับฉันต้องหาอะไรเกาะไว้
อะไร
อือ
ก่อนอืดหาอะไรหนักๆเกาะไว้
อือ
อื
อย่าให้ฉันโดนดูดไปตรงนั้นอะไรก็ได้ที่ฉันจะ
อ
แล้วดูตูดหนูน่ารักมากอะเจ๊แป้ง
ไม่โดนดูด
โอ้โห้
วู
เออ
โชคดีที่เรายังรอดจุ๊บแจงมันอยู่ตรงนี้ฉันจะไม่ยอมให้มันให้มันรอดจากตรงนี้ได้เด็ดขาดอ้าโอ้โหเกือบตกลงมา
โอ้ยเหนื่อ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 ย เออ เอาเดี๋ยวอ่ะ
ตรงนี้มันมีแรงดึงดูดค่อนข้างเยอะ
อุ้ย
จะเอาเหรอ
นัวนัวจะเอา
เฮ้ยหนูตาย
ไป
อย่าทำแบบนั้นอย่าทำแบบนั้น
ไอ้ยา
โอ
ปล่อยมันโอ้
้
ยพี่กิต นั่นนายใส่นัวกับเพื่อนไม่ได้นะเออนั่นแหละนั่นแหละ
แจงเหลือคนเดียว
ใช้ไม้ ใช้ไม้บรูซลี
ไอเนี่ย
โอ้เร็วนะ
เกาะไว้เกาะไว้ทุกคน
โอ๊ย
ลมกำลังมา ฉันได้กลิ่น ลมเหมือนกำลังมามันลอยแล้ว
เก่งมาเลย
แจ็คขอไปอยู่
เงินก่อฟ้า
เออกอปลาวะ
เอามีมีใครเกาะของไว้เลยแล้ว
อีวาเกาะไว้
แม่ฟ้าหลุดมือ
เกาะไว้
เจ๊แป้งเจ๊แป้งต่อไว้
เกาะไว้
เอาจุ๊บแจ้งกันนะ
ไป
เฮ้ยจุ๊บแจงลงหลัง
อย่าด่า
เย
จุ๊บแจงลงหลัง
่
เล่นอ่ะ
เพราะปลายังไงล่ะ
เย้
เฮ้ยขอนปอน
โอ้ย
ขอนปอน
ที่มันเนี่ย
ไป
อะไร
อย่าเอาขอนปอนฉันไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
นะ
พี่
โอ้ปังปัง
ปอนฉันต้องการขอนปอน
ปางมันลงไปเอง
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
ยุ่งกับฉัน
โอ้ย
ยุ่งกับฉัน
ไอจอมันมีมันมีของได้มันมีของใหญ่ ดึงไว้
อุ้ยก่อไว้ทุกคนก่อไว้
เฮ้ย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 
เกาะแจ็คเกาะอยู่แจ็คเกาะอยู่
เจ๊แป้งก่อไว้สู้
ฉันก็ยังก่ออยู่
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยยังรอดอยู่ยังรอด
เอาปลาไป
แรงแรงดูดมันยังไม่เยอะแรงดูดมันยังไม่เยอะ
เอา
ไอ้พี่โป้เอ้ยอย่าอย่า
อ่าตอนนี้มีอาวุธเพิ่ม
เอามัน
อย่า
ลงมานะ สุดยอดเลยพี่
ไปมา
หนูอะ
นัวนัวใส่นัวหมดใส่หมดไม่สนลูกใคร
เอาไอ้หมูดิ เอาไอ้หมูไปทำหมูกรอบ
หมูหมูฉันเอง
ฉันเอาไอ้เอาไอ้หมูไปทำหมูกรอบหมูกรอบแกไม่ได้อยู่พวกเดียวกับ
อย่าอย่า
เฮ้ย
ฉันละไอ้พี่ไม้ แกคนละทีมกับฉัน
อย่า อย่า
พี่เกด
คนละทีม
อุ้ยช่วยด้วย
เอาละตอนนี้มันใจนี่แล้วพี่
ไป
มันจะดูดแล้ว
ของไว้
โอ้
โอ้โห
ไอ้ระเบิดมาจากไหน ระเบิดมาจากไหน
ไฟระเบิดไฟระเบิด เราจะโดนดูดได้ไหมคะ
เอายังไงเนี่ย
บ้าเอ้ย นี่แหละ
เอาเหรอเอาเหรออ่าไปไปปล่อยอ่ะ
ไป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 
สวัสดี
ไม่หวัดดีอ่ะ
วรัต
ไม่ได้แล้วนี่โอ๊ย
อุ้ย
นั่นคือ
ติด
เฮ้ยไอหมาตัวนี้
ไป
พลัง
ปัง
ไม่ไปไม่ไป
บุก
อัญเชิญอัว
ไอ้ใครไม่ทำฉันไม่น้ำแข็งเนี่ย
ไม่นะเจ๊
เฮ้ยเฮ้ย
จับจับแป้งไว้จับแป้งไว้
แป้ง จับแป้งไว้
กอดฉันไว้กอดฉันไว้
จับจับไว้
กอดกันเป็นพวง
พูดแล้ ว
ไม่ไม่หนูไม่อยากตายโอ๊ยเจ๊แป้งถีบหนูทำไม เจ๊แป้งถีบหนูทำไม
<laughs>
ว้าวว้าวว้าว
เออ
โอ๊ย
อะไรอะไร
โอ๊ยโอ๊ย
เอาล้มกันหมดทุกคน
อืม
อืม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับพี่ไม้
โอ้
อุ้ยเอา
โป๊ะ
เกือบตกเกือบตก
ฉันมีพลัง
เดี๋ยวฉันได้จุดแจกแล้ว
อ่ะ
ฉันมีพลัง
อ้า
เจ้าผมมันยาก
หนีหนีหนี เฮ้ยอย่า
เฮ้ยลมมันมาลมมันมา
เฮ้ย
อืม
ก่ออะไรดี
อืม อืมอืม
ก่ออะไรดี
ขออะไรสัก
อืม
ก่ออะไรสัก
อย่าง
เอาเอาเอา
อย่าง ก่อด้วย
เขาอ่อนแอ
ขออะไรสักอย่าง
ขอกอดด้วยนะ
โอ๊ยยังหลุดยังหลุด
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยอย่าอย่าผลักอะไรทั้งนั้นพี่กิตพี่กิตอย่าผลัก
เฮ้ย จับโอ้จับโอ้ จับโอ้
เอา
อะไรนะ
เดี๋ยว
มันลงไปเอามันลงไป
โอ้พี่หนูปล่อยไม่ได้
กระทะ กระทะ
ไม่
ปัง
กระทะ
ไม่
หมูกระทะ
หนูทุบเลย
ไม่
นี่วรัตกระทะ ลงไปอุ้ย
ไม่มีทาง
อุ้ย
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
เอา
นี่โอ้ยไม่ใช่
พี่โมกเกาะไว้พี่โมกเกาะไว้พี่โมกเกาะไว้
ฮ่าฮ่า
หนูไปด้วย
โอ๊ย
พี่โมไปหนูไป
ทำไมมันจับกระทะยากจังเลยเอ้ย
ไม่
จะ
พี่โมไปหนูไป
ไป
จับกระทะไว้
ไม่ไป
จับกระทะไว้ อย่าปล่อยอ่ะ
ใครรอดอ่ะ
มาแล้วไป
ไม่มี
เอา
วู้
เอ
สีแดงรอด
ฮู้
ไม่ใครเราชนะเฉย
า
โอ้
เลยอะ
อะไรอ่ะ
หนูไม่โดนฟัน
เสียดายจริงๆ
เย้ ยาฮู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  เย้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 
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยดูฉันดิ
ใช่ไหมอย่างแย่
โคตรเด่นโคตรเด่น
และนี่คือด่านสุดท้ายที่เราจะเล่น
ทำอะไรอ่ะ
มันเป็นด่านแห่งการใส่นัว
ท่อลม
ที่นี่จะมีลมพายุโหมกระหน่ำ
โอ้
เราต้องทำการ ปิดเกตแล้วก็ทำให้เราอยู่ในเอ่อบนพื้นให้ได้นานที่สุด
เราเราต้องเปิดกำแพงขึ้นมา
ครับผม
งั้นหนูเปิดก่อนดีไหมอยากลองเปิด
ซึ่งเราขอมาย้อนสมาชิกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ลองเปิดใหม่
ตอนนี้เรามีสมาชิกใหม่นะ ทีมของแป้งจะมีแป้ง
อ๋อ มันต้องดึง
พี่กิตแล้วก็ปาง
ปัง
ส่วนทีมของจุ๊บแจงจะมีจุ๊บแจง พี่โมดและพี่ไม้นะคะ
มาแล้ว
เราเปลี่ยนทีมกันเหรอฮะเฮ้ย แต่ก่อนเราเคยสามัคคีกันทำไม่ได้หรือไง
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยลมมาลมมา
เฮ้ยดึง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 พี่ดึงให้หน่อยดึงให้หน่อย
ลมมาลมมาลมมา
อันนี้ก็ตีใหญ่
ดึงดึง
เกาะไว้เกาะไว้
เลยน่ะ
<laughs>
เกาะไว้ทุกคนเกาะไว้
พี่กีด พี่กีดเดี๋ยวตายกันหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพุงพุงฉันพุงฉันจะโดนหนีบโอ้จะโดนหนีบโดนหนีบ โอ้ย เกาะไว้อ้า
เออไปเลยไอตัวปวดนะไปเลย
จ้า
ไปเลย โอ้โห
ไว้ยังรอดอยู่ฮะยังรอดอยู่ แต่วันนี้ฉันถือระเบิดขึ้นมา โยนออกไปไปไหนอะโยนไปไหน
<chuckles>
เฮ้ยไอ้ไอ้พี่ไม้มันยังรอด
เฮ้ย
จิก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 
เฮ้ยไม่มายุ่ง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 
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
อุ้ย
มีมีคนช่วยมันมีคนช่วยมัน อ้า
เอ้ย
มันลงไปมันลงไปลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไอหมูกรอบ พี่ไม้ พี่ไม้ถ้านายเอาแต่จัดการฉันนายจะไม่รอดนะเพื่อน
โอ้ย
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเราต้องมีเกาะกำบัง เกาะกำบังลม
เอ้า ไม่
ไประวังคันโยกหักระวังคันโยกหักคันโยกหัก
ไม่ หนูไม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องมีไอ้คันโยกฉันหักคันโยกฉันหัก
หนูไม่ไป หนูโดนพัดอ่ะ
อ้าว อ้าว
เย้
อะไรวะ
คันโยกหักนะ
ฉันจัดการเองยังไงล่ะเมื่อกี้
ดีมากชามุคุง
ถึงเวลาไปกันต่อแล้วครับผม
นี่
อุ้ย
การนัวได้เริ่มต้นขึ้น
ไปไม่ต้องเล่น
เมื่อมีคนตายก็ต้องมีคนอะไรอะ
นี่แน่
เอาอะไรตายเลยเหรอ
มีคนตายแล้วก็ต้อง
ไม่ต้องเล่น
ดึงเขาลงจากเวทีแล้วมีคนดึงฉันลงจากเวทีด้วยเหมือนกัน โธ่เอ้ยฉันฉันรอดมาได้ฉันรอดมาได้ฉันยังสามารถปีนกลับออกไปได้ถ้าเราไม่โดนลมพัดถือว่าเรายังไม่
เอาเอาเอา
เอาดิเอาดิอยู่ด้วยกันปะล่ะอยู่ด้วยกันปะล่ะ
ตาย ทุกคน มันมาแล้วลมมันมาแล้ว
ตายไปตาย
หาเกาะกำบังไว้
อ่า
พี่กิตจะปิดทำไมอะ
ไปทำไมไปทำไม
หมด
พี่กิตพวกพวกเรา
ตายหมดเอ้า
ไม่เราจะไม่ตายเราจะเกาะกันไว้
ไม่ตายไม่ตาย
เป็นกลุ่มเป็นก้อน
หนูดึง ฉันฉันอยากปาปลาลงไปมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ระวังระวังเดี๋ยวคันโยกหักระวังอย่าตีกันเดี๋ยวคัน
โอ๊ย
อุ้ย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 
โยกหัก
อ๋ออ๋อ
เรียบร้อยฮะลมพายุได้ผ่านไปหน้าไม้ได้กลับคืนสู่คนที่เป็นเจ้าของ
ทำพวกกี่หัวผมอยู่
ยิงมัน
เอ๊ะ
เฮ้ย
บงบง
เฮ้ย
ไอ้นกพิราบไอ้นกพิราบ
พี่ไม้มากับหนูเนี่ยแหละ
โอ้ย
ลาก่อน
เอ้ยเป็นไง
ปางไปด้วยกัน
พิราบ
ไป
ลงมา
อยู่ตรงนั้น
ไปด้วยไกล
อย่าให้มันขึ้นมาบนนี้ได้ให้มันขึ้นมาบนนี้ เฮ้ย ฉันต้องปล่อยแล้ว
นกพิราบนกพิราบตายแล้วนกพิราบตายแล้ว
no
พี่กิตพี่กิตเราต้อง
เอ้า
ก่อกำบังเฮ้ยพวกเราชนะ
เอา
ไม่ผมเตะนกพิราบตกไปแล้ว
โอ้โถ
ปลางพี่กิต แป้งพวกเราลุย
โอ้ยตกตก
ต่อยต่อยต่อยจอตกไป
อ๋อ
ไป
ยา
อี
เฮ้ยหมาหมาดื้อหมาดื้อ
พี่หนูตกอ่ะ
ตีมันตีมันตีมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนมงมง
เข้าปัง เอาไปไหนอะ
ข้างนอก
เท่านั้นที่ของโลกจุงอีไอ้นกมันตายแล้ว
โอ้ย
นกตาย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 
ทุบทุบซ้ำทุบซ้ำ
เอ้ย
นี
โอ้ย่ เราต้องช่วยกันก่อน ลมกำลังมาลมกำลังมา
โอ้ยเจ๊ตายเจ๊ตายอีกแล้ว
ลมมาเหรอลมมาลมมา ลมมาไม่สนลมมาไม่สน
โอ้ย
ลมมาไม่สน ลมมาไม่สน
ไปดิไปนี่ไม่สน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 ก็ไป
ไม่สนลูกใครไม่สนลูกใคร
ไม่สนก็ไป
ปักโอ้ยโอ้โหมีใครปาปามาด้วยเนี่ยอย่าริ
ไป
นี่มานี่
อาจ
เลยไปเลย
พวกแกลุมเหรอ
เอา
เออ
พวกแกมันลุม
ก็ชั้นสีเดียวกัน
เฮ้ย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 จะตกจะตกโอ้โห ทางลาดพอดี ฝั่งสีน้ำเงินได้ไปอีกหนึ่งคะแนนครับ
เอาว่ะตัดสินว่ะ
อีกแต้มเดียวเท่านั้น
พวกเรา พวกเราเริ่มแล้วนะเพื่อน
โอ๊ย
พวกเราเริ่มจะเสียเปรียบแล้วตอนแรกเรายังพอได้เปรียบอยู่
มันเตะก่อนหนูได้ไงอ่ะ
เอามาลงไปเอามาลงไปเอามาลงไป
แต่ตอนนี้โอ๊ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพังจ้า
พี่โม่นายใช้ของหนักเหรอ
เบิร์ดหัวดิ
ขึ้นมาขึ้นมา
พี่กิตพี่กิตไปพี่กิตพี่พี่กิตไปพี่กิตไป
ลงไปเลยลงไปเลย
เรายังรอดอยู่เรายังรอดอยู่ ไอจอ
ไหล
พี่กิตพี่กิต
เฮ้ย
พี่กิตโอ๊ย
ปึ๊บ เยอะไป
พี่แป้ง
อยู่ด้วยอ่ะ
อยู่ด้วยขออยู่ด้วยขออยู่ด้วย
ไอ้ปอนอย่าทำฉันอย่าทำฉันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าทำฉันเลยฉันอยู่ด้วยนะ
คนเดียวอยู่คนเดียวดีกว่า
มิตรภาพมิตรภาพ
อยู่เดียวอยู่คนเดียว
มิตรภาพของเรายังคงอยู่
อยู่คนเดียวดีกว่า
หนูขออยู่คนเดียว
มิตรภาพของเรายังคงอยู่พี่ว่าเราทีมเดียวกัน
พี่ไม้เกาะไว้พี่ไม้
อย่า
อย่าทำเพื่อนฉัน
ไอ้ไอ้ชั่วไอ้ชั่ว
ไอ้บู
เอ้ย
<laughs>
ไอ้คณะหมูกรอบ ฉันไม่สนฉันไม่สนว่าลูกไหนไอ้คณะหมูกรอบมันฆ่าเพื่อนฉัน
อุ้ย
อย่าอย่าอย่ายัง
โดดตีลังกา
เอ้ย
ไม่ได้ฆ่าเลยยังไม่ได้ฆ่าเลยก็ต้องนะ
ไม่ตายไม่ตายเจ๊แป้งไม่มีใครตายทุกคนขึ้นมาได้หมด
อย่า นี่มันไม่มีอาวุธเหรอวะ
อุ้ยเอา
นี่ไงอีวาอยู่อีวาไม่โหดใหญ่เลย
วันนัวไม่สนไม่สนทีมไหน
โอ้ย
No
เอาโอ้โหแป้ง
เจ๊แป้งมานี่เร็ว
โอ้โหแป้ง เต็มหมัดเลยนะ
ขออยู่ด้วย
เฮ้ยมันจะมาตีตีตีทำไม
โอเคโอเคฉันอยู่
ไม่ไปเลย
ฉันไปก่อป้องกันก่อน เยี่ยม
ไปไปไป
ครับครับ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เขาจะตายกันหมด
ไปเออตายก็ตายตายเป็นตาย
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอ่ะ ให้ตายเถอะตอนนี้เหลือใครบ้างเนี่ยมาดู
เอ้า
โอ๊ย
สถานการณ์ครับตอนนี้สถานการณ์เหลือพี่กิตนะฮะ
ไม่
เหลือพี่กิตน้องปรางและพี่ไม้
ไม
น้องปรางหลุดเข้าไปใต้ด้านใต้แล้วนะฮะแต่ว่าพี่กิตใช้ไม้เทนนิสหวดหมู
เฮ้ย่เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
หวดหมูอย่างไม่ปราณี
คิดทำ
ทุบหมูทุบ
นวดนวดให้นุ่มนวดให้นุ่ม
หมูกรอบอะทำหมูกรอบอะ
ตอนนี้ฮะพวกเราสามารถที่จะกลั่นแกล้งเขาได้นะคะผมเราสามารถกลั่นแกล้งเขาได้ไอหมูไอหมูวิ่งไอหมูวิ่งไม่เลิกไอหมูวิ่งไม่เลิก
อุ้ยอุ้ย
เออ
และตอนนี้พี่กิตไม่สนอะไรทั้งนั้นไม่สนไม่สนไม่เกาะด้วยไม่เกาะ
เปิดเครื่องที่เปิดเครื่อง
ไม่เปิดไม่สน
เครื่องไม่เปิดเครื่องเครื่อง
อย่าทำเพื่อฉัน
ไม่สนไม่เปิด
ไม่เปิด
อย่าทำเพื่อ
เครื่อง
ไม่สน
ฉันนะกี้
ไม่เปิด
อะไรวะเนี่ย
แล้วแล้ว ฉันไม่เห็นศพเขาด้วยซ้ำ
เออสีแดงชนะ สีแดงชนะ
โอ้
เฮ้ยนัดตัดสิน
โอ้ ย
โอ้
ดี
ศึกตัดสินนะฮะ ฉันจะเป็นคนสั่งการเอง
ดี สั่งการสั่งการสั่งการ
การ สั่งการเหรอ
อือ
โอ้ย
โดนถีบเลย
เฮ้ยทำไมแป้งไม่ทันน่ะเฮ้ยแป้งมันเกาะไว้แป้งเกาะไว้
พี่ว่า จะเกาะไว้อยู่ จะเกาะอยู่ พี่กินแกหนักเกินไปแกลงมาทำไมเนี่ย แล้วพี่โมลงตามมาทำไม
มันขึ้นยังไงอ่ะ
และในตอนนี้เรามาดูทางฝั่งของปลางจุ๊บแจงนะฮะลมกันโชกแรงในบางพื้นที่จุ๊บแจงใช้ผนังกั้นศูนย์หนึ่งปกป้อง
เอาเอาเอา
แจงมีของฝาก
ร่างกายตัวเองและปลางใช้ผนังกั้นศูนย์สามปกป้องร่างกายตัวเอง เฮ้ย
ของฝากกับแจง
ยังพอไหวอยู่
สุดยอดพี่กิต
ยังพอไหวอยู่โอ้ยโอ้โห
เอา
โอ้โหพี่เกด
สุดยอด สุดยอด
โอ้โห
โอ้โห
ระเบิดพอดีเลยอ่ะ
ระเบิดของพี่กิตที่ทำให้หัวจุ๊บแจงระเบิดไปเลยเมื่อกี้วู
วู้ฮู้
แล้วจะเอาออก
้
โอ้โห
ก็ไม่ได้ด้วยนะกำแพงมันก็ร่วง
สุดยอดครับ
ไม่สนไม่สน
เย้เราไปยืนเราไปยืนนิ่งๆกันแบบเราไม่ต่อยกันไหมเรายืนแบบว่าเรียงรวมกันดีไหม
เออแบบไม่ต้องต่อยกันได้ปะ
ได้ดิ
ได้เหรอวะ
เออไหนเราไม่เราไม่ต่อยกันดิ
ไม่ต่อย
เราไม่ต่อยไง
ไม่ต่อยกัน
ไม่ต่อยเลยมันปุกปักปุกปักนี่แน่
ไม่ต่อยกันสาวบัตรไปแล้ว
<laughs>
ดูหมัดเจ๊แป้งดิหลักฐาน
นี่ไง
มือมาเลย
สุดยอดวู้
โอ้
เฮ้ยฉันอยากเล่นด่านนี้ฉันขออีกด่านหนึ่งละกัน
ได้เลย
อันนี้ไม่เคยเล่นเลย
ด่านแพฮะ
เจเตอร์
ห้ามตกลงไปตรงแพเด็ดขาดเพราะด้านล่างเป็นน้ำตก
เอาน้ำตก
แองการา
มันก็ไม่ได้สูงมากนะจริงๆตกลงไปก็ไม่ควรตายอ่ะ
ได้เลย
ตายก็เรียกว่าโอ้โหแพนกระดิ่งนี่
พร้อม โอ้โหน้ำปริ่มมาก
โอ้โห
อุ้ย
เอ
เรียกได้ว่า
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหแพ
ใครเข้าไปนัวก่อนได้คนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะ
อ
ของอร่อยที่สุดก็คือ
เฮ้ยเฮ้ยช่วยผมด้วย
เอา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 
มาเร็ดทานตะวันเอ้ย
อืม กล้ากล้า
โอ้โห
ก็เว
อุ้ย
ตายตาย
ราวิง
อุ้ยอุ้ย
แล้ว
เป็นคลื่น
วิงนาวิงนาเฮมทาโ
มันยากมากเลยอ่ะ
ด้วยความที่หนูเป็นเป็ดอ่ะหนูไม่ค่อยกลัวน้ำอยู่แล้วไง
ร
เออ
เฮ้ย
เวราวิง
โอ้ย
วิงนาวิงนาเฮมทาโร
กลาง
ไม่ไหม
โอ้ย
ไปไป
อะไรวะ
โอ้
ให้หมด
เนี่ย
ยจุ๊บแจงโอ้
อะไร
ยตาย
จะไม่ทำอะไรเลย
no
ตายกับเธอ
เออ ปางปางอยู่รอดอ่ะ
ชนะเฉย
คือด่านนี้หนูค่อนข้างเซียนหนูเป็นเป็ด
โอ้ โอ้แพร ฉันว่าสะพานนี่มันดูแปลกๆนะ ตึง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 
อุ้ย
ฉัน
อุ้ย
เออ
ฉันบอกเลยว่าฉันจะต่อยด้วยเพลง
เออ
อย่า
ที่
อย่า
ดูปลุกใจมากที่สุด Happy birthday to
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้แป้งยิงทำไมแป้งยิงทำไม
you Happy birthday to you
ไม่ ฉันจะไม่ตาย
Happy birthday
แทง
เออ
กระทืบมัน
Happy birthday
กระทืบมัน
Happy birthday to you
เฮ้ยไม่หยุดเลย
ยิงกันตั้งเดียวกันเลย
มันช็อตมันช็อตรัวๆเลยมันช็อตรัวๆเลย
Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ต่อยมัน
คุณจะเห็นแล้วว่า
แน่จริงตัวตัวเปล่าแน่จริงตัวตัว
มันช็อตรัวๆมันช็อตรัว
to you
ทำไมมันคนเหลี่ยมอ่ะ
ลาก่อ
ๆมันช็อตรัว
น
โคตรโกง
อะไรวะเนี่ย
อะไรคือชอบคนอื่นแล้วร้องเพลง Happy Birthday ไม่เข้าใจ
เทียนเทียน เฮ้ยพลังแห่งเฮ้ยพลังพี่โมมันได้พลังไป พลังแห่งป๊อปอายอ่ะ
อ๋อ
พลังป๊อปอาย
อย่าหนูไม่ตื่นด้วย
ป๊อ
เฮ้ย
ซ้ำอ่ะ
ปอายเหลือจะสู้
เฮ้ย
อายเหลือจะสู้
ไม่จริง
ได้พลังมาก็พอ
เฮ้ยเออเป็นนั่นหนู
พี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้ยื้อไว้ยื้อไว้แกเองพี่ไม้
ๆยื้อยื้ออะไรยื้ออะไรยื้ออะไร
ไม่สน
โดนระเบิดพี่กิน
แป้งยาแป้งยาพี่เองแป้งพี่เอง
ไม่สน เฮ้ยฉันต้องเพิ่มขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนไอ้ระเบิดใครอะระเบิดใค้ร
เฮ ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
หักหัก
เฮ้ย ตอนนี้น้ำมันน้ำมันค่อนข้างแรง
ไม้ไม้เหลือไม้คนเดียว
ฉันต้องหา
เอาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ฉันว่าฉันต้องใช้เพลงปลุกใจแล้วปัง ขอเพลงปลุกใจ
พี่ไม้สู้พี่ไม้
Happy birthday to you
ตัวอยู่
Happy birthday to you Happy birthday Happy
โอ้โห
โคกโคกโคก
birthday
โอเคดีมาก
โคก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 
เฮ้ยฉันต้องว่ายกลับเข้าไปแพ้
โคก
ว้า
ไปกับหนู
กลับเข้าไปแพ้
พี่ต้องไปกับหนูพี่กิตยืนไว้
เฮ้ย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 แพ้แพ้ไม่เหลือแล้ว
ไปกับหนู
โอ้โห
อ่ะ
No
เราชนะนะ
แล้วไม่เข้าใจมาทำอะไรกันที่แพอย่างนี้เนี่ย
เราชนะ
แหมบ้าอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจ
ขอบคุณพี่กิตที่ใช้ไม้ดูดซ่วมในการต่อสู้ และแล้วทางฝั่งสีแดงชนะขาดแล้วครับผ
ไม่ไม่สนไม่สนไม่ชอบไม่ชอบ อุ้ย
ม ดูดูนี่คือท่าเตะของฉัน ไปไปไป
อ๋อ
ไปเป้าอุ้ยท่าฉันอย่างเท่
ให้ฉันลุกเถอะ ให้ฉันลุกเถอะ
พี่โมเหมือนแดบอยู่เลยอะ
โอ
กำลัง้โย
โอ้ยหนาวหนาวหนาว
ว้าวหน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 าว
อุ้ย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 
ก็โอเคค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับเจ้าสัตว์ตัวย้วยนะคะและถ้าใครชอบเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่ไม่ไม่
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบา
บ๊ายบ
ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่กิตอะไรเนี่ย
าย
อุ้ย
โอ้
โอ้
แงะ
เป็นน้ำแข็ง
ฉัน
เฮ้ยเจ็บโดนไฟไหม้ช่วยด้วย
ตายเลย